เคยเห็นกันไหมพระพิฆเนศปางยืนขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ไฮค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปตะลุยมูกันแบบจุกๆ แบบเลิศแบบปัง หนึ่งสถานที่สุดฮิตที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่หลายๆ คนคงนึกถึง คงจะต้องมีภาพขององค์พระพิฆเนศอยู่ในใจอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ ซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานั้น มีพระพิฆเนศที่สำคัญอยู่ถึง 3 ปางกันเลยทีเดียว นั่นก็คือปางนั่งประทานพร อุทยานพระพิฆเนศวัดโพงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ปางนอนเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม อำเภอเมือง แล้วก็มีที่อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนนี่แหละค่ะ เพราะมีพระพิฆเนศองค์ยืนที่มีความสวยงามตระการตาสุดๆ และมีความสูงมากกว่าคริสตูเรเดนโตหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ตั้งอยู่บนเขากอโกวาดู ประเทศบราซิลอีกด้วยค่ะ วันนี้เราเลยจะพาทุกๆคนมาเช็คอินพิกัดสถานที่สักการะบูชา ที่อุทยานแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีความสูงถึง 39 เมตรเลยทีเดียว ลักษณะองค์ท่านเป็นเนื้อสำริดมีชื่อเป็นที่รู้จักว่าพระพิฆเนศปางยืนองค์สำริดสำเร็จสมปรารถนา หากคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆ จะเห็นได้ว่าในพระหัตถ์ทั้งสี่ของท่านนั้นถือ ดอกบัว มะม่วง กล้วย อ้อย และขนุน และที่พระบาทมีหนูกอดลูกมะพร้าว ซึ่งมีความหมายคือความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหาร พืชผลไม้เหล่านี้ล้วนเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดฉะเชิงเทรา องค์พระพิฆเนศปางยืน เท้าข้างหนึ่งจะก้าวไปข้างหน้า แสดงถึงความเจริญก้าวหน้าของประเทศ และผู้ที่มาสักการะบูชาพระพิฆเนศให้ก้าวสู่ความสำเร็จตามที่ขอพร จึงทำให้ประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาเดินทางกันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างล้นหลาม ส่วนรูปปั้นหนูตามความเชื่อ หนูจะเป็นบริวารคอยส่งสารให้กับพระพิฆเนศ เราขอพรหรือขอสิ่งใดจะกระซิบที่ข้างหูของหนู และหนูจะนำข้อความนั้นๆไปส่งที่พระพิฆเนศ การถวายเครื่องไหว้สักการะบูชาพระพิฆเนศจะเป็นผลไม้ เช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม อ้อย มะพร้าว มะม่วง สับปะรด เป็นต้น ส่วนขนมหวานนะคะ ก็จะเป็นขนมลาดู หรือขนมโมทกะ ขนมถ้วยฟู ทองหยิบ ทองหยอด นมสด ส่วนดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้สีสด อย่างเช่นพวกดาวเรือง เบญจมาศ ชบา โดยใช้ธูป9ดอก ซึ่งในเทวสถานอุทยานพระพิฆเนศมีจัดไว้ให้อยู่แล้ว แต่วันนี้นะคะ เราจะมาบอกทริคการขอพรให้ตั้งใจแค่หนึ่งอย่างแล้วมาขอ รับรองได้อย่างที่หวัง และห้ามบนเด็ดขาดเลยนะคะทุกคน ให้ไหว้บูชา แล้วขอพรกับพ่อก็พอค่ะ พ่อในที่นี้นะคะ ปกติสายมูเขาจะเรียกท่านแบบนี้กันนะคะ ต่อไปเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในอุทยาน เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี ตัดกับสีของท้องฟ้า สัมผัสถึงพลังทางธรรมชาติ ถ้าเรายืนอยู่จุดกลางลาน ด้านหน้าเราจะหันเจอองค์พระพิฆเนศ ส่วนด้านหลังจะเป็นแม่น้ำบางปะกง จึงเป็นที่เชื่อกันว่าเมื่อมาขอพรเพื่อให้สมปรารถนา และยังได้รับพลังงานที่ดีกลับบ้านอีกด้วยค่ะเพื่อนๆ นอกจากการได้มาสักการะขอพรจากองค์พระพิฆเนศแล้ว ภายในอุทยานยังมีพระพิฆเนศประจำวันเกิด รวมไปถึงพระแม่อุมาและพระอิศวร ศาลาไฉสิงเอียะ พระพิฆเนศจำลองจากเมืองต่างๆในประเทศอินเดีย และอาจารย์พราหมณ์หรือบัณฑิตผู้ทำพิธีสวดมนต์หมู่อาราตีไฟ เพื่อเสริมสิริมงคล ปัดเป่าเคราะห์ และนำพาโชคลาภความสุขอีกด้วยค่ะ แล้วก็มีที่จอดรถ ร้านอาหารและห้องน้ำครบครัน สะดวกสบายในการไปเยี่ยมชมมาก แต่ถ้าใครอยากได้รูปสวยๆนะคะ แนะนำว่าให้มาช่วงเช้า เพราะจะได้รูปที่สวยถูกใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ เอาไว้อัพลงโซเชียลกันรัวๆ ส่วนการเดินทาง เพื่อนๆสามารถเข้าไป search และปักหมุดตาม GPS อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนกันได้เลยนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับทริปนี้ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราที่สายมูแบบเราห้ามพลาด ถ้าวันหยุดหน้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมแวะไปกันได้นะคะ แต่มูอย่างเดียวไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องพึ่งตัวเองด้วย หากไม่ได้พรตามที่ขอ ก็ให้คิดแค่ว่าท่านเป็นที่พึ่งทางจิตใจไว้ก่อนดีกว่านะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปปักหมุด Travel กันที่ไหน ปักรอกันไว้ได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ